โฟร์อีฟ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับ วันนี้เราจะมาดู เอ็ม วี Exceptional หรือข้อยกเว้นกันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค จากที่เราได้ดูแบบ teaser เดี่ยวไปแล้ว teaser รวมไปแล้วนะครับผมแล้วก็รูปปล่อยโปรโมตต่างๆนะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่าแบบแต่ละคน เจ็ด คนเนี่ยมาในคอนเซปต์ของบาป เจ็ด ประการนะครับผมที่มีอยู่ในจิตใจมนุษย์ทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความเกียจค้าน ความริษยา ความโลภ ความอาเย่อหยิ่งนะครับผมความแบบ โมโหแบบ โทสะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความแบบตะกละในการกินนะครับผมแล้วก็รวมถึงราคะเรื่องแบบ เรื่องความเซ็กซี่ความยั่วยวนด้วยนะครับผมนี่คือเป็นบาปทั้งเจ็ดประการที่จะต้องมีอยู่ในจิตใจมนุษย์อยู่แล้วนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะแสดงมันออกมาขนาดไหนนะครับผมที่แน่ๆ เกียจค้านเนี่ยตอมอแล้วหนึ่งนะจ๊ะวันนี้นะครับผมเราก็เลยจะมาดูกันในรูปแบบของ เอ็ม วี กันดีกว่าว่าตัวเนื้อเพลงเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนแล้ว เอ็ม วี มันจะสื่อประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไป React กันแล้วก็ต่อด้วย Recap กันเลยดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอ React ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้คือตื่นเต้นมากนะครับคือแค่รูปแรกก็คือแบบได้เวอร์แล้วอะได้แล้วนะครับผมเราอยาก เราอยากจะมารู้กันว่าทำนองเพลงจะเป็นประมาณไหนว้ายตื่นเต้น มาทุกคนพร้อมไหมพร้อมจะ react ไปกับตอมออีกสักรอบไหมนะครับผมปาเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้ แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
เออ เออ
ผมสูงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ
เกือบหยุดแล้ว
like to have fun เป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นตามนั้น แต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาที่จะให้โอกาส
ว้าว ดีมากเลย
รับรอง you will change your mind แต่อย่า
ว้าว โอ้ my gosh
ขอ โปรดเธอรอ ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง และอยากขอ
จริงด้วยอ่ะ
โปรดอย่าเพิ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
อุ้ยใครมือใครอ่ะ
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอ
แฮนนาโรเซนบลูม เอ อสวย เมนฉันสวย อีโก้
วาดไว้แค่เธอได้ล งมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น
โว้ คุณมา
'Cause no matter
คุณมา แต่ละ สวยมาก
โอ้ฉันนั้นรักเธอ
ไม่เคยเว้น
ไม่เคยเว้นฉันอาจจะดู fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใคร
เอออุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย สวยฝ้าย
เลยไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้
กรีด อุ้ยเมคอัพดี
Don't judge the book by the cover อย่ามองภายนอกแล้วก็
เออให้คุณ โจรับแล้วฮะ
call it over แค่จะได้ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไง เพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วมันก็โยนใจ
อู้ สล็อต
โปรดเธอรอ ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้งกันสักครั้งและอยากขอและอยากขอโปรดอย่าเพิ่งไป
Gluttony
รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
อุ้ยสวยว่า
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้น
Deserve
ของเธอได้ไหมแม้
the best Celebrate my appetite อุ้ยขนลุก
จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าง
อุ้ยฉันหยุดทำไมฉันต้องดูให้จบสิว้าจะแล้วฉันดูจบกันแล้ว
เธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น
Just a human อุ้ย
No matter when โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
โอ้ยทุกค
โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้นไม่เคยเว้
น แก
น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
ฉันไม่ได้ ฉันไม่คิดว่าฉันจะได้ อุ้ยกับ แก แก My God <laughs> ตอมอรีแอค ตอนแรกไม่เข้าใจเลยว่าข้อยกเว้นคืออะไรทำไมต้องข้อยกเว้น เอ็ม วี เกี่ยวอะไรกับข้อยกเว้นคุณเป็นบ่าวทั้งเจ็ดอ่ะมันจะข้อยกเว้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยปะคือแบบงงมากแล้วพอมาจนสุดท้ายคือแบบ ขนลุกมากแกฉันไม่คิดว่าเขาจะนำบาปเจ็ดประการเนี่ยมา มามองใหม่มาแบบ positive thinking ใหม่อะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแปลไปด้วยกันอีกรอบนะครับผมว่าข้อความที่เขาสื่อเนี่ยหมายความว่ายังไงนะจ๊ะ ติ๊กเมื่อกี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะที่ตอมอกดหยุดไปเยอะเลยนะครับผมคือมันมันมันดีจนเราต้องหยุดอะเก็ตปะเดี๋ยวเราไปดูเพลงกันอีกรอบนะครับผมตอมออยากจะทำความเข้าใจมันอีกรอบแล้วก็หยุดคุยกับพวกคุณอีกรอบนะครับผมเพื่อการเสียเวลาไปดูกันอีกรอบจ้า
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้ ของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็น
ลองได้เฉย เออ Oh my god
ความจริงที่ฉันเป็น
คุณไม้สวยมาก แกใช่ปะ
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
เนี่ยเชอรี่ อ๋อ เชอรี่คือพี่ไม้จริงด้วย
ผมสูงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ like to have fun เป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นตาม
ก็คนแรกเลยนะครับผมตาออมของเราประเดิมด้วยคำว่า envy แปลว่าความอิจฉาริษยานะครับผมก็คือจากเนื้อเพลงเนี่ยก็เหมือน feel ประมาณว่าพูดคุยถึงความแบบ standard beauty standard เนาะขาวสวยหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยในห้องของตาออมเนี่ยจะมีคนหลายๆคนมันก็แสดงถึงความอิจฉาไงเราเห็นคนนี้สวยเราก็รู้สึกอิจฉาเราก็อยากจะเหมือนเขาเราเห็นคนนี้หล่อเราก็รู้สึกอิจฉาอยากจะเหมือนเขาอย่างเงี้ย แต่ฉันชอบตาออมลุคนี้มากเลยอ่ะมันมันดีมากแล้ว makeup คือดีมากจริงๆกราบ makeup อะใครเป็น makeup น่ะ ผมแบบมอบมงให้เลยนะ makeup คือดีมาก
แต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาแค่จะให้โอกาส
พันก็คือดีมากจริงๆดีแบบดีมากพัน
รับรอง you will
พันคนง่วงนอนเวลาสี่ทุ่มหายไปแล้วนะครับผมกลายเป็นพันแบบผู้ร้อนแรงนะผมชอบลุคเนี่ยชอบรูปนี้มากเลยทุกคนมันแบบมันมันดีมากๆเลยกับ wrath อันว่า wrath นะครับผมแปลว่าโมหะนะครับผมหรือว่าความโกรธความโมโหแบบไฟโกรธอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Change your mind แต่อยากขอโปรดเธอรอ
ส่วนอาร์
ก่อน
ไอ นี่ก็คือกัตโทนี่นะครับผมหรือว่า
ให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้
อ่า
ง
ความตรกะ
และอยากขอ
ในการกินนะครับผม
โปรดอย่าเพิ่
กล้วยสวยมากกล้วยสวยมาก
งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
กล้วยสวยมาก ไอ้ก็สวยมากแกคือแบบเป็นกัตโทนี่ที่เรารู้สึกแบบไอ้น่ารักเออลูกฉันลูกสาวฉันเองนะทุกคน
ให้ฉัน
ชอบอันนี้มากฉันรู้สึกว่าเมนฉันคือจึ้งจึ้งแบบจึ้งล้านเปอร์เซ็นต์อะ get ปะจึ้งแบบจึ้งอะ Hannah Rosenblum greatest of all time ดีทุกเวอะดีทุกเวลา
ได้เป็นข้อ
แก Hannah อันนี้คือสวยมากคือมันแบบ ความเย่อหยิ่งอะ get ปะ
ยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอ
สวยมากเลยอะ อีโก้อะอีโก้ความแบบความมั่นใจในตัวเองสูงความแบบ
แม้จะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ความเย่อหยิ่งความหยิ่งผยองความแบบเออแบบฉันเก่งอ่ะฉันคือที่หนึ่งปะแก <laughs> ไม่มีใครมาสู้ฉันได้หรอกไอเนี่ยมันคือความอีโก้นะ
อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ ลองมองจะเห็นความจริง้ที่ฉันเป็น
โอ ยแก my god โอ้ my god น้ำยาผ้านุ่มต้องจ้างคุณไม้แล้ว แชมพูก็ต้องจ้างคุณไม้แล้วนะครับผมเรารู้สึกว่าเรามองเห็นแล้วเราคิดถึง Adam and Eve Eve นี่คือ Eve ในตำนานของเราเนี่ยที่อยู่กับเชอรี่ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับ Lush หรือว่าราคะนะครับผม มันดื้อมากเลยอ่ะ พี่ไมค์คือสวยมาก เนี่ยดูดูเนี่ยมันสวยมาก
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
สวยมากจริงๆดูดิ
ฉันอาจจะดู fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใคร และไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอ
อ้ายก้อย ก้อยคือแบบปีกู ก้อยน่ารักมากเลยก้อยแบบอืม ก้อยน่ารักมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนแต่รู้ครับเลยว่าก้อยรักมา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 ก เธอ กล้วยดีมากเลยอ่ะ กล้วยคือตัวแทนแห่ง greed นะครับผมหรือว่าความโลภนะครับผมก็คือจากฉากก็คือเห็นได้ว่าน้องเนี่ยเหมือนซื้อของช้อปปิ้งเยอะไง ก็คนมันโลภอ่ะ ก็ต้องซื้อของเยอะปะเออเห็นไหนก็อยากได้เห็นอันนี้ก็อยากได้ เออ
นั้นวาดเอาไว้แต่ Don't judge the book by the cover อย่ามองภายนอกแล้วก็ call it over แค่จะได้ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไงเพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วมันก็
โอ้คุณโจก็สวยมาก แก ทำไมเขาทำสวยทุกคนเลยวะ โฟอีฟ โฟอีฟ คนที่เรารู้จักแบบรั่วๆฮาๆเนี่ย เหมือนไม่ไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้เราเหมือนเป็นแบบ multiverse อะแก เฮ้ย แทนคำว่าสล็อตเป็นแทนคำว่าสล็อตได้สวยมาก
ยอมใจ
เกลียดค้านนะครับผม
โปรดเธอรอ
คุณโจ
ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้งกันสักครั้งและอย่าขอและอย่าท้อโปรดอย่าพึ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
สวยมาก
ให้ฉันได้เป็น
ฉันชอบความหมายของบ่าวทั้งเจ็ดมาก ๆ เลย เรารู้สึกว่ามันเป็นความคิดใหม่เป็นแบบ เอาดีๆ มันก็เป็น positive thinking ได้เหมือนกันนะ การที่เราเนี่ยมีความอิจฉาริษยาเนี่ย มันคือการที่เราอะต้องการจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเว้ยคำว่า deserve the best เนี่ย คือเขาบอกว่า เราอะควรจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอะการอิจฉา มันคือการอิจฉาก็จริง แต่การอิจฉาคือเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา มันรู้สึกว่าพอพูดอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่า ใช่ มันคือ มันคือจริง ทำไมเราถึงอิจฉา เพราะว่าเราสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด
ข้อยกเว้นของเธอได้ไหม
โอ้ มันขนลุกมากเลยอะ ส่วนต่อไปของอาอายได้คำว่า ความตะกะใช่ไหม สิ่งที่เป็นความหมายของความตะกะ มันไม่ใช่การแบบที่เราเป็นคนกินเยอะโดยไม่ลืมหูลืมตา แต่อาอายสื่อออกมาได้คำว่า celebrate my appetite คือการเฉลิมฉลองกับสิ่งที่เราอยากกินก็คือเรารู้สึกว่า ฉันหิว ฉันที่ต้องกินอันเนี้ย อยากกินอ่ะ อ่ะ อยากกินหนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็แค่ซื้อมันมาแล้วเราก็กินมัน แค่นั้น เออ มันก็จริง มันคือการฉลอง มันคือให้ความสุขของกับตัวเองกับการกิน เท่านั้นเลย ความตะกะ จะบอกว่ามันคือการให้ความสุขกับการกิน มันก็ใช่เว้ยแก จริงๆนะ แล้วรู้สึกว่าดีมากๆเลย
แม้จะไม่ตรง
ส่วนต่อไปนะผมของคุณไมค์ของคุณไมค์บอกว่าราคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ราคะคืออะไร มันถ้าพูดง่ายๆมันก็คือความอยากเกี่ยวกับเรื่องเพศด้วยแบบการดึงดูด การตอบสนองทางเพศอะไรพวกเนี้ยมันรวมไปหมด พูดง่ายๆก็คือความเซ็กซี่นะครับ ความหมายที่ โฟร์ อีฟ สื่อออกมาให้เรา Lush ก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะมนุษย์คนหนึ่งต้องการมีความเซ็กซี่เพื่อเสริมความมั่นใจ นี่คือพื้นฐานของมนุษย์คนหนึ่งที่มี การที่เราแสดงออกความเซ็กซี่ เรานั้นก็คือมนุษย์คนหนึ่ง Hello I'm just a human
เธอวาดไว้ แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริง
อันนี้ชอบของชอบของ ชอบของแฮนน่ามากๆ คำว่าอีโก้ของแฮนน่า ความหยิ่งผยอง ความเย่อหยิ่งของแฮนน่าที่บ่งบอกว่าเราได้รางวัลที่หนึ่งตลอด แท้จริงแล้วอ่ะ มันคือความสำเร็จเว้ย การที่เราได้ที่หนึ่งอ่ะ มันคือความสำเร็จ เราได้อยู่ในจุดที่เราต้องการ นั่นคือความสำเร็จจริงๆเลย แล้วคนอาจจะมองเข้ามาว่าเรานั้นอ่ะ มีอีโก้นะทุกคน
ที่ฉันเป็น 'Cause no matter
ส่วนของฝ้าย greed ความโลภ ความโลภคืออะไร ความโลภคือการที่เราอยากได้อยากมีใช่ปะ แต่สิ่งที่เขาบอกเราก็คือ hello I earn it ก็คือฉันสมควรได้รับมันนะฉันทำงานหนัก ฉันหาเงิน ฉันเสียเวลาไปกับการทำงาน ฉันมีเงิน ฉันก็แค่ซื้อมัน เพราะว่าฉันสมควรได้รับมัน แค่นี้เลย ทุกคนคือมันดีมากๆ
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
ส่วนของคุณโจ สล็อตที่แปลว่าเกียจค้าน รู้สึกเชื่องช้า รู้สึกเกียจค้าน เขาได้แปลให้เราแล้ว having me time ก็ฉันก็มีเวลาของฉันอะการที่คุณเห็นเราขี้เกียจอ่ะวันเสาร์เราทุกคนอาจจะเห็นเราขี้เกียจ เพราะว่านั่นก็คือเวลาของเรา เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เราก็ตั้งใจทำงาน เราก็ทำในสิ่งที่เราควรทำ
โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น ไม่เคยเว้น
ส่วนคนสุดท้ายโทสะหรือว่าความโกรธ
ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
พันโทสะหรือความโกรธนะครับผมเขาสื่อกับเราได้ว่า hello I'm no victim ก็คือบอกว่าฉันไม่ใช่เหยื่อ ฉันคือผู้ล่า เออ เหมือนประมาณจะบอกว่าคนที่มีอารมณ์โมโห คนที่มีอารมณ์รุนแรง จะสื่อว่าเรานั้นน่ะไม่ใช่ผู้ถูกล่าหรือว่าเหยื่อ เก็ตป่ะ เหมือนประมาณว่าคนที่มีความโกรธหรือว่าความอารมณ์ร้อนเนี่ย ดูไม่อ่อนแอ ดูไม่ใช่เหยื่อ เก็ตป่ะ จะบอกว่าไงเดี๋ย คือสิ่งที่น้องพยายามจะบอกก็คือว่าการที่ฉันเป็นอย่างเงี้ย คือฉันไม่ใช่เหยื่อ เออ จบเหมือนเดิม ทุกคนคือมันดีมากๆเลยอ่ะ มันแบบ <coughs> อันไหนที่ตมแปลผิดไปหรือว่าอาจจะแปลไม่รู้เรื่องหรือว่างงๆนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตมไม่ได้อ่านหรือไม่ได้ดูอะไรมาก่อนจริงๆตมแค่หาความหมายของความหมายของแต่ละคำที่น้องเป็นออกมาเท่านั้นเองนะครับผมก็ได้ความคิดเห็นตามที่ตมพูดไปในรีแคปเลยนะครับผมหวังว่าจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผม <laughs> ตอมอรีแอคตอนแรกนึกว่ามันจะเป็น เอ็ม วี ที่ทำให้เรารู้สึกเศร้ารู้สึกแบบ บาปอะเก็ตป่ะรู้สึกตระหนักหรือว่ารู้สึกแบบจมอยู่กับความรู้สึกนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่เลยอะมันเหมือนเราได้เปลี่ยนมุมมองความคิดอะคือไม่ได้เชิงกับว่าให้เราทำบาปแหละแต่ให้เราเข้าใจกับมันมากกว่าว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะบางทีอาจจะไม่ใช่บาปก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำให้ตัวเองมีความสุขเท่านั้นเลยจริงๆนะครับผมเรารู้สึกว่า เป็น เอ็ม วี ที่สื่อความหมายออกมาค่อนข้างดีบางอย่างตมก็รู้สึกว่าตมอาจจะพูดงงบ้างอาจจะพูดแบบไม่เข้าใจบ้างแต่ตมคิดว่าทุกคนที่ดูตมอยู่ตอนเนี้ยเข้าใจและรู้สึกความหมายที่ตมจะสื่อออกไปได้นะครับมันเป็นอะไรที่ ลึกซึ้งมากๆสำหรับบาปทั้งเจ็ดประการในครั้งนี้นะครับผมส่วนตัว เอ็ม วี บอกเลยว่า เอ็ม วี สวยมากแต่ละห้องของทุกคนเนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากจริงๆนะครับผมยันเมคอัพทุกคนตมชอบเมคอัพมากเลยอะเมคอัพแต่ละคนคือสวยมากๆสวยแบบสวยจริงๆนะครับผมแบบ ละมุนนีแบบละมุนเวอร์นะครับผมคุณกล้วยก็คือกลายเป็นสาวหวานไปเลยอะผู้หญิงจ๋าเลยอะเราก็แบบเฮ้ยคุณกล้วยคนแมนหายไปไหนเฮ้ยทุกคนแกมันดีมากเลยมันดีทุกอย่างจริงๆเราตมคิดว่าตม react ทุกอย่างไปใน เอ็ม วี หมดแล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนจะ เข้าใจอารมณ์ที่ตมสื่อมาเพราะว่ามันดีมากๆจริงๆนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วบอกได้เลยว่า XOXOEntertainment เนี่ยไม่เคยทำให้ตมผิดหวังเลยทั้ง โฟร์ อีฟ แล้วก็ Atlas เฮ้ยในฐานะของ โฟร์ ไอ คนหนึ่งเรารู้สึกว่าขอบคุณ โฟร์ อีฟ ขอบคุณ XOXO ขอบคุณ โฟร์ ไอ ด้วยกันเองที่อยู่ด้วยกันมาถึงตอนนี้นะครับผมเรารู้สึกว่าเราพร้อม support ต่อไป พีระบั้มเมื่อไหร่จัดไปจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการ React เอ็ม วี ของ โฟร์ อีฟ นะครับผมอาจจะงงบ้างไม่งงบ้างตมก็แอบงงๆเหมือนกันเพราะว่าเราก็พูดตามความรู้สึกของเราจริงๆนะครับผมถ้าทุกคนชอบการ React อย่างนี้การ Recap อย่างนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหลังจากนี้น่าจะมีอีกยาวๆ Exceptional เนี่ยน่าจะมีมาอีกทั้งไลฟ์ทั้งเอยใดเอยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมกับ ตอมอ React X โฟร์ อีฟ วันนี้ไปแล้ว อันยอง
Cause no matter when โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น ไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น